ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำกันครับ จะเป็นเทคนิคการเพิ่มนะครับยอดไลค์นะครับของคลิปวิดีโอ TikTok ในสองมียอดไลค์น้อยยอดถูกใจน้อยก็สามารถเพิ่มตามผมก็ได้เลยครับสวัสดิการนะครับก็ง่าย ๆกันเลย ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้กันก่อน สวัสดิการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับผลการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้นะครับพอเข้ามากันแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ KFM Key กันแล้วจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอแนะนำลงชื่อใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้เลย วิธีการสมัครสมาชิกนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลนะครับชื่อจริง แล้วก็นามสกุลนะตัวนี้ก็ใส่ข้อมูลกันให้เรียบร้อยแล้วก็สร้างรหัสผ่านขึ้นมาจากนั้นยืนรหัสผ่านอีกครั้งแล้วก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถกดตรงนี้เพื่อสมัครใช้งานด้วย Google ตรงนี้ไปเลย วิธีการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็ผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ไป ก็กดลงชื่อใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปเลย ก็กดลงชื่อใช้ไปเลยนะครับ บริการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับ หรือเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM ขีดกันแล้วจะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะ จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับ ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram นะครับ TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลย ตัวนี้ผมจะใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะครับ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้ครับจะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มหัวใจนะครับของTikTok นะก็เลือกไปที่เพิ่มหัวใจตรงนี้เลย จากนั้นบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้เราเลือกใช้หลายบริการกันเลยนะครับ ก็สามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้นะครับ ตรงนี้เราใช้บริการอันแรกก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือไม่สำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะ ต่อไปเป็นการวางลิงก์ก็ไปเอาลิงก์ของคลิปวิดีโอ TikTok มาเลย ต้องการที่เพิ่มคลิปไหนก็เลือกคลิกขึ้นมาจากนั้นก็ปี้ลิงก์มาเลยนะครับ จากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะครับหรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปกันได้เลยเป็นการตั้ง100ก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับเราแล้วสามารถกดสั่งซื้อไปเลยบริการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาดีว่า ระบบนับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้มาก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนี่ก็สามารถตรวจสอบประวัติการซื้อกันได้เลยเข้าไปหน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้ ก็จะมีนะครับ ID แล้วก็บริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะครับส่วนนี้เป็นลิงก์ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้นะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนนี้เป็นสถานะไปบอกเราอยู่ว่าเราดำเนินการอยู่นั่นเอง ตัวระหว่างที่รอไปดำเนินการอยู่นะครับผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยสำหรับเมนูต่อมาจะเป็นเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับจะมีช่องทางสแกน QR Code อั่งเปา Wallet นะครับชิวเพย์นะครับชิวเพย์ตัวนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้กันด้วยจะมีTrueMoney Wallet นะครับธนาคารต่างๆเข้าร่วมด้วยตู้เติมตัวนี้สามารถเลือกใช้กันได้เลย หรือว่าใช้ของคริปโตตรงนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศสามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์นะครับ US ดอลลาร์สามารถใช้งานได้ด้วย หรือว่าใช้ของ TrueMoney Wallet แบบนี้ก็สามารถทำตามตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับบริการนะครับจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการนะครับที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วนะครับก็สามารถเลื่อนดูเพื่อเลือกใช้กันได้นะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยแค่ Copy ลิงก์ตัวนี้ไปแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับของคุณผู้ชมได้ใช้เว็บไซต์ได้ง่าย ๆ กันเลยนะครับส่วนรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วสามารถเข้ามาตรงนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันได้เลยนะครับต่อมาครับจะเป็นรูปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้เลยสำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับต่อมาครับจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้นะครับเข้าไปหน้าคำสั่งใหม่ตัวนี้ ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ก็คลิกไปเลยสามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้กันได้เลยนะ จะมีช่องทางตัวช่วยเหลือช่องทางไลน์ก็สามารถเลือกติดต่อกันได้เลยเอาล่ะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ยอดไลค์ของเราหรือยอดถูกใจของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับตอนนี้ยอดไลค์ก็อยู่ที่ 28 ก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์บริการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยังอ่ะก็ยังไม่ขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าเว็บไซต์ในช่วงกำลังดำเนินการอยู่หรือว่ากำลังประมวลผลอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมก็แค่อดใจรอสักครู่ให้เว็บไซต์ดำเนินการให้เราจนเสร็จสิ้นกันเลยนะครับตอนนี้ก็อดใจรอสักครู่ตอนนี้ผมจะรอเหมือนกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะตัดขึ้นมาทีตอนที่ยอดไลค์หรือยอดถูกใจเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับเรากลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ครับยอดไลค์ของทำการเพิ่มมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น100นะครับ28 กันแล้วนะครับ ก็เพิ่มมาให้กับเราจนครบแล้วอ่ะก็เมื่อกี้ก็ใช้เวลาไม่นานมากเลยนะครับก็เพิ่มมาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วอ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดในการใช้เว็บไซต์นี้ครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผลการวางรีวิวข้างคลิปที่เรียบร้อยกันแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ก็สวัสดีครับ